สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับอ้วนช่างเถอะ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็ จะได้นำประสบการณ์งานช่าง มาฝากกับ เอฟ ซี กับผู้ที่สนใจงานช่าง เหมือนเดิมนะครับ ครับวันนี้อ้วนช่างเถอะก็ จะได้เอาประสบการณ์งานช่างมาแชร์ให้กับ เอฟ ซี กับผู้สนใจงานช่างเหมือนเดิมนั่นแหละครับ วันนี้อ้วนช่างเถอะก็ จะพา เอฟ ซี กับผู้สนใจงานช่างนะครับ ไปเปลี่ยนเบ้าโช้คอัพ นิสสันซินฟี่นะครับ เราไปดูกันเลยถ้าว่าทำไม เราถึงต้องเปลี่ยน เบ้าโช้คนะครับ เพราะว่าสาเหตุที่เราต้องเปลี่ยนเบ้าโช้ค ก็คืออ ช่วงล่างนะครับมันดังนะครับ เปลี่ยน ลูกหมากคันชักกันส่งไปแล้ว ก็ยังดังอยู่ เปลี่ยน แหลก พวงมาลัยไปแล้วก็ยังดังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ก็เลยมาดูที่ตัวเบ้าโช้ครู้สึกว่าตัวเบ้าโช้คน่าจะมีปัญหา นะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่า ตัวเบ้าโช้คมีปัญหายังไงแล้วมันน่าจะเสียหรือเปล่าเดี๋ยวดูด้านนอกด้วยสายตาก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาถอดดูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนที่จะไปฟังคลิปเต็มๆก็อย่าลืมกดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้อ้วนช่างเถอะด้วยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับว่า ตัวเนี้ย นะครับ แตกนี่คือตัวเบ้าโช้คนะครับเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะลื้อออกมาเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องถอดล้อขึ้นแม่แรงถอดล้อเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ถอด ตัวโช้คอัพออกมานะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ครับตอนนี้เราได้มาทดลองวิ่งแล้วนะครับหลังจากที่เราได้เปลี่ยน เบ้าโชค อัพหน้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้าย หรือข้างขวานะครับที่เราได้เปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ เราได้มาทดลองวิ่งแล้ว เสียงที่มันดัง ขนาด ที่ เวลาเลี้ยวดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเวลา ตกหลุมตกร่องดัง ที่มัน เป็นเสียงดังของเบ้าโชคเนี่ยนะครับตอนนี้เราได้เปลี่ยนไปแล้วนะฮะตอนนี้เสียงก็เงียบหาย ไม่มีแล้วนะครับ นะฮะตอนนี้เงียบเลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งให้อ้วนช่างเถอะด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอ้วนช่างเถอะ ไว้คลิปหน้าพบกันนะครับ ปูนปูน